ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า ของกินน่าจะเยียวยาเราได้ ทุกคนวันนี้คือเหนื่อยมาก ก็เลยสั่งหมี่ไก่ฉีกมาช่วยเยียวยา อืม กลัวกากหมูไม่พอ แอบเพิ่มมาอีก <laughs> งกกินมาก วันนี้มันรู้สึกแบบเครียด เหนื่อย สั่งมาในแกร็บร้านนี้นะคะ แล้วเหนื่อยขนาดนี้จะกินอย่างเดียวได้ยังไง มะขามแช่อิ่ม อืม ทุกคน จี๊ดสะใจมาก อืม อร่อย อืม หายเหนื่อยมาก